สถานีเดินรถขนส่งผู้โดยสารแม่สอดจัดเตรียมเพิ่มเที่ยวเดินรถขนส่งผู้โดยสารในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองแม่สอดในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลมหาสงกรานต์ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมทำความเข้าใจและการปฏิบัติสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าบริเวณการจัดงานมิดไนท์สงกรานต์ถนนยอดข้าว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ พบกับข่าวแรกของวันนี้เลยนะคะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมทำความเข้าใจในการปฏิบัติสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าในบริเวณที่จัดงานมิดไนท์สงกรานต์ถนนยอดข้าวค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายณัฐนัยชินสรนันท์เลขานุการนายกเทศมนตรีนครแม่สอดว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุลรักษาการผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองวิชาการเทศบาลนครแม่สอดเข้าประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 ตำรวจท่องเที่ยวและผู้ประกอบการร้านค้าในบริเวณพื้นที่จัดกิจกรรมมิดไนท์สงกรานต์2แผ่นดินแม่สอดเมียวดีซิสเตอร์ซิตี้ ที่จะจัดขึ้นที่บริเวณถนนยอดข้าวในวันที่ 13-14 เมษายน 2558 ซึ่งมีตัวแทนจากผู้ประกอบการร้านค้าเข้าร่วมประชุมกว่า 15 ร้าน โดยมีการแจ้งถึงข้อห้ามมติคณะรัฐมนตรีที่ออกกฎเข้ม 8 ข้อรับสงกรานต์โดยข้อที่ 2 มีการห้ามจำหน่ายและห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณที่มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เน้นย้ำถึงการปฏิบัติของร้านค้าว่าไม่ควรนำโต๊ะเก้าอี้และการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาบริเวณบนถนนที่มีการจัดกิจกรรมมิดไนท์สงกรานต์เพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเบื้องต้นผู้ประกอบการร้านค้าทำความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยทุกร้านและยินดีที่จะร่วมมือเป็นอย่างดีทุกกรณี รับชมบรรยากาศการจัดเตรียมสถานที่การจัดงานมิดไนท์สงกรานต์สองแผ่นดินแม่สอดเมียวดี Sister City ค่ะ ที่บริเวณถนนพัฒนานครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่าง และกองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอด เข้าจัดเตรียมสถานที่เพื่อการจัดงานมิดไนท์สงกรานต์สองแผ่นดิน แม่สอดเมียวดี Sister City ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 มีนาคม 2558 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา โดยมีการจัดเวทีการแสดงแบ่งออกเป็น 2 ที่ เวทีที่ 1 เป็นเวทีวัฒนธรรม อยู่บริเวณแยกร้านข้าวต้มเจ้าสัว ซึ่งจะเป็นเวทีที่เป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน เครือข่ายวัฒนธรรมอำเภอเมือง โดยการประสานงานกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก ซึ่งจะมีการแสดงของทั้งประเทศไทย และประเทศเมียนมาร่วมกัน เวทีที่ 2 เป็นเวทีร่วมสมัย อยู่บริเวณแยกโรงแรมเซ็นทรา ซึ่งเป็นเวทีที่มีการแสดงจากวงดนตรีร่วมสมัย ซึ่งจะมีการแสดงของวงดนตรีซิกแพควงดนตรีบูมบูมแคชและดีเจต่างๆ และมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยการจัดงานจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 เวลา 17 นาฬิกา โดยจะมีพิธีเปิดที่บริเวณ เวทีวัฒนธรรมแยกร้านข้าวต้มเจ้าสัว โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีเป็นประธานเปิดงาน และจะมีการแสดงของชุดดนตรีไทยผสมผสานสากล ของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด การแสดงตีกลองสะบัดชัยของวัดไทยสามัคคี และการแสดงวัฒนธรรมศิลปะพื้นบ้านนาฏศิลป์ครูอรุณ การรำวงมาตรฐาน และการแสดงจินตลีลาแอวเมืองตาก ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ค่ะ สถานีเดินรถขนส่งผู้โดยสารแม่สอด ก็ได้มีการจัดเตรียมเที่ยวรถให้มากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการบริการผู้โดยสารค่ะ หัวหน้าสถานีขนส่งเดินรถ 99 แม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ได้กล่าวถึงการจัดเตรียมบริการเสริมเที่ยวเดินรถเพื่อรองรับผู้โดยสาร ทั้งเดินทางไปและกลับในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ว่า โดยปกติแล้วมีการให้บริการขนส่งผู้โดยสาร แต่ละเที่ยวในแต่ละวันจะมีรถโดยสารบริการจำนวน 9-10 เที่ยวต่อวัน ซึ่งในช่วงเทศกาลที่มีวันหยุดยาวติดต่อกัน ก็จะมีผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการเพิ่มเป็น 2 เท่าตัว ถึงแม้ช่วงนี้จะมีการขึ้นของราคาน้ำมันเชื้อเพลิง อย่างต่อเนื่องก็ตาม สถานีขนส่งเดินรถ 99 ก็ได้มีการจัดเตรียมเพิ่มเที่ยวเดินรถเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าตัว คือ 18-20 เที่ยวต่อวัน โดยจะเริ่มให้บริการเพิ่มเที่ยวรถตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน ถึง 18 เมษายนนี้ หัวหน้าสถานีขนส่งเดินรถ 99 แม่สอดยังได้กล่าวฝากประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายอีกว่า ทางสถานีขนส่งเดินรถ 99 ได้มีการเปิดให้ผู้โดยสารที่จะเดินทาง แต่ละครั้งสามารถทำการสั่งจองตั๋วล่วงหน้าได้ถึง 30 วัน เพื่อทางเจ้าหน้าที่จะได้มีการจัดเตรียมเที่ยวรถ เพื่อรองรับผู้โดยสารที่จะเดินทางทั้งไปและกลับ ทั้งนี้การให้บริการขนส่งผู้โดยสารในการเดินทางแต่ละเที่ยวทางสถานีได้มีการเข้มงวด ตรวจเช็ครถยนต์โดยสาร และเจ้าหน้าที่ผู้ขับรถอย่างเข้มงวดทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสารที่จะเดินทางสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย ในช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองแม่สอดเพื่อทำการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงวันหยุดยาวตั้งแต่วันที่ 11 เดือนเมษายน 2558 ถึงวันที่ 15 เมษายน ในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ประจำปี ได้มีบรรดานักท่องเที่ยวจากหลายพื้นที่และจังหวัดอื่นๆกว่า 1,000 คน เดินทางมาเที่ยวยังพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยเฉพาะบริเวณตลาดริมเมย เชิงสะพานมิตรภาพไทยพม่า ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด จึงมีความคึกคักเป็นพิเศษ ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างเข้าไปซื้อสินค้าและของฝาก และสินค้าอื่นๆ เป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้นักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวชายแดนจังหวัดตาก เดินทางมาจากจังหวัดกรุงเทพและต่างจังหวัด ไปเที่ยวยังพื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ อำเภอแม่ระมาด อำเภอท่าสองยาง และอำเภออุ้มผาง ส่วนเจ้าหน้าที่ทหารยังคงตรวจเข้มและอำนวยความสะดวกให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ซึ่งปริมาณรถยนต์ในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์มีรถเข้าออกเพิ่มขึ้นวันละ 2,000 ถึง 3,000 คัน โดยเฉพาะขาเข้าอำเภอแม่สอด ซึ่งขณะนี้ปริมาณรถขาออกอำเภอแม่สอดก็มีจำนวนมากเช่นกัน ทิ้งท้ายกันด้วยรายงานพิเศษหยุดการตั้งครรภ์ในวัยเรียนค่ะ
จังหวัดตาก เปิดใจทบทวนคุณแม่วัยใส แก้ไขปัญหาเด็กไทยท้องไม่พร้อมในวัยเรียน นายภูริทัศน์มีแก้ว พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากเปิดเผยว่า ประเทศไทยมีผู้หญิงอายุต่ำกว่า 20 ปี ที่คลอดบุตรเฉลี่ยวันละ 355 ราย โดยมีเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีจำนวนถึง 10 รายต่อวัน ที่กลายเป็นคุณแม่วัยใส โดยสถิติสาธารณสุข โดยกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า จังหวัดตากมีเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี คลอดบุตรเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย ซึ่งประเทศไทยมีเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี ท้องไม่พร้อมอันดับหนึ่งของเอเชีย และมากที่สุดอยู่ที่อำเภอสามเงา จังหวัดตาก และประเทศไทยยังมียอดสถิติการคลอดบุตรของคุณแม่วัยใสสูงสุด เป็นอันดับ2ของโลก รองจากประเทศแอฟริกาใต้ ซึ่งมีจำนวน 2.4 ล้านคน คิดเป็นอัตราการคลอดจากหญิงอายุ 15-19 ปี เป็น 53.8 ราย ต่อประชากรวัยเดียวกัน 1,000 คน ดังนั้น แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 จึงยกให้เรื่องการตั้งครรภ์ของคุณแม่วัยรุ่น เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่สังคมไทยควรจะต้องเร่งแก้ไข ซึ่งนอกจากนี้ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงวัฒนธรรม รวมถึงผู้ปกครองทุกคนจะต้องร่วมมือกันทำแผนยุทธศาสตร์ เพื่อแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน ท้องก่อนวัยอันควร ถือเป็นวาระแห่งชาติ นายภูริทัศน์มีแก้ว พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากกล่าวว่า การจะรณรงค์แก้ไขและป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในกลุ่มวัยรุ่น ถือเป็นภารกิจที่ต้องทำอย่างบูรณาการคือ 1. ต้องประสานแผนงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. ปลูกฝังทักษะการสื่อสารเรื่องเพศในครอบครัว 3. จัดให้มีการสอนวิชาเพศศึกษาในโรงเรียน 4. หากลุ่มเสี่ยงทั้งที่เรียนอยู่และทำงานโรงงานเพื่อป้องกัน 5. สื่อสารให้วัยรุ่นรู้ว่าหากประสบปัญหาสามารถปรึกษาใครได้ 6. จัดบริการสุขภาพที่เป็นมิตร 7. จัดบริการด้านสวัสดิการสังคม และ 8. จัดพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กๆ มีพื้นที่ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
ถ้าเรามองในเชิงวิชาการนะครับ ในเชิงมองกว้างๆนะมองกว้างๆก็คือปัญหาแรกก็คือปัญหาครอบครัว นะฮะปัญหาที่สองก็คือในเรื่องของฐานะทางสังคมฐานะยากจนนะฮะประเด็นที่สามก็คือขาดการ ศึกษา ประเด็นที่สี่ก็คือยาเสพติดประเด็นที่ห้าการคบเพื่อนประเด็นสุดท้ายก็คืออยากลอง แต่ถ้าจะโฟกัสลงไปให้ลึก ในปัญหาของจังหวัดตากเนี่ยจะแตกต่างไปจากจังหวัดอื่น เนื่องจากว่าเรามีชนเผ่า นะครับ6ชนเผ่า เพราะฉะนั้นชนเผ่าเนี่ยในการที่เขาจะให้ลูกของเขาเนี่ย เด็กที่อายุต่ำกว่า18ต่ำกว่า19นะฮะมีครอบครัวเป็นเรื่องปกติเพราะว่าหนึ่งเขาต้องการแรงงาน นะต้องการแรงงาน มีลูกเยอะเนี่ยก็จะ สามารถที่จะนำมาใช้เป็นแรงงานได้ อันนี้คือมองในภาพลึกของจังหวัดตากนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าการที่เด็กท้องก่อนวัยอันควรเป็นที่ไม่เป็นที่ยอมรับของโลกอยู่แล้ว อนามัยโลกก็บอกว่า เด็กที่อายุต่ำกว่า 19 ปีคลอดเนี่ยยังไม่มีวุฒิภาวะการของความเป็นแม่ เพราะฉะนั้นจังหวัดตากเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ผม ในฐานะที่เป็นเลขาคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด ก็มองถึงปัญหาตรงนี้นะก็นำเรียนที่ประชุมคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน แล้วก็ท่านก็บอกว่ายังไงเราต้องหาวิธีการ ในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ ก็เลยใช้ สถิติตัวเลขตรงนี้นะครับทำโครงการเสนอขอรับงบประมาณ จากกองทุนสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ในการที่จะแก้ไขปัญหา ให้ตัวเลขมันลดลงนะครับ
ทางด้านนางสุภัตราแจ่มตระกูล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หัวหน้างานประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลกล่าวว่า การจะแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น นับเป็นประเด็นที่ท้าทายต่อการทำงานของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งพ่อแม่และผู้ปกครอง ควรจะได้รับการพัฒนาทักษะ การพูดคุยเรื่องเพศกับบุตรหลานอย่างใกล้ชิด ครูและผู้บริหารจะต้องให้ความสำคัญในการส่งเสริมความรู้เรื่องเพศศึกษาแก่นักเรียนและผู้ปกครอง โดยธรรมชาติของเด็กในวัย 13 ปีเป็นต้นไป จะเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ที่พร้อมจะเป็นพ่อแม่คนได้ แต่ความพร้อมในวัยเท่านี้นั้น ก็ไม่ได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบัน หากจะป้องกันเรื่องเพศกับเด็ก สิ่งที่จะช่วยสอนพวกเขาเหล่านี้ได้คือ จะต้องมีความรู้เท่าทันในการก้าวเข้าสู่วัยรุ่น ทั้งในแง่ของธรรมชาติและสภาพแวดล้อม ดังนั้นทุกภาคส่วนโดยเฉพาะผู้ปกครอง ควรจะเปิดใจมองเรื่องเพศเป็นเรื่องที่มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิต คิดว่าจะทำอย่างไรดี ให้เด็กๆเหล่านี้ตระหนักและรู้ว่าโอกาสในการมีเพศสัมพันธ์มันเกิดขึ้นได้ จึงควรจะต้องรู้จักการป้องกันที่เหมาะสม ถูกต้อง ถูกวิธี มีความรักความเคารพต่อพระคุณของบิดามารดา และครูอาจารย์ เพราะมองเห็นคุณค่าในตัวเอง เพื่ออนาคตที่ดีของตนเองและลูกน้อย
ที่สำคัญพ่อแม่ผู้ปกครองต้องเป็นแบบอย่าง และเมื่อเขาก้าวเข้าสู่การเป็นวัยรุ่น เราต้องฟังเขามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าความคิดอะไรของเขาอาจจะไม่เหมือนตอนเราเป็นเด็ก เราต้องเปิดใจกว้าง ต้องยื่นมือออกมาให้เขาแตะเราให้ถึงนะคะ จะ อกไหม้ไส้ขมเขาจะผิดหวังเขาจะสมหวัง เราต้องพร้อมที่จะยอมรับเขาเพื่อไม่ให้เขากระเจิดกระเจิงออกไป ทีนี้ในส่วนของตัวนักเรียนเองด้วย เราจะพูดในฝ่ายผู้ปกครองอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องพูดในฝ่ายของนักเรียนด้วย ทุกครั้งที่ได้มีบทบาทไปเป็นวิทยากร หรือได้มีโอกาสได้คำปรึกษาเด็ก เราจะบอกว่า ทุกสิ่งอย่างเราต้องดูว่าหน้าที่สำคัญที่สุด อย่ามองแต่สิทธิ์ให้มองที่หน้าที่ เช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นนักเรียน บทบาทของเราก็ต้องทำหน้าที่นักเรียนให้ดีที่สุด บทบาทเราอยู่ในครอบครัว เราก็ต้องทำหน้าที่สมาชิกที่ดีในครอบครัวให้ดีที่สุด สิ่งใดที่รู้มันล่อแหลม ถ้าอยากจะเข้าไปแตะมัน ก็ต้องเข้าไปแบบชาญฉลาด ไม่ให้สื่อครอบงำเรานะคะ แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่าเราไม่สามารถเราก็ต้องถอยออกมาจากภาวะเสี่ยงตรงนั้นนะคะค่ะ ทีนี้สุดท้ายในฐานะที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ นอกจากเรื่องของครอบครัว เรื่องของตัวนักเรียนเองแล้ว ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ต้องให้ความสำคัญกับปัญหาเยาวชนนะคะ เราต้องมาร่วมกันเป็นแบบอย่าง ครูก็เป็นแม่คนที่สอง อาชีพครูก็สำคัญ เด็กบางคนกล้าเล่ากับครู เด็กบางคนไม่กล้าเล่ากับครูนะคะ ทุกบทบาทที่ห้อมล้อมเด็กอยู่ เราต้องอยู่กับเขาด้วยความเข้าใจ ต้องรู้พัฒนาการเขา ต้องยอมรับว่า วัยของเขาเนี่ยกับวัยของเราที่เท่ากัน เช่นเมื่อก่อนเราอายุ 14 ปี เราอาจจะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ แต่วัยของเขาโลกมันเปลี่ยน 14 ปีของเขามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราอยู่ด้วยความเข้าใจ แล้วก็ค่อยๆเอื้อมมือเข้าไปดูแลเขานะคะ โดยไม่เป็นการตีกรอบ โดยไม่เป็นการบังคับ หรือไม่เป็นการตำหนินะคะ เราเชื่อว่าเยาวชนเนี่ยของเราเนี่ยที่กำลังจะทิศทางกำลังจะผิดเพี้ยนไปเนี่ย น่าจะกลับเข้ามาสู่เส้นทางปกติของเยาวชนได้นะคะ ก็ฝากเรื่องนี้ไว้กับทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ อย่าลืมว่าเมาไม่ขับนะคะ ดิฉันการศิรีวิมุกตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ